คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมชีวิตจึงรู้สึกเหมือนต้องต่อสู้กับความผิดหวังความหงุดหงิด หรือความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลากว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อนพระพุทธเจ้าทรงถามคำถามเดียวกันนี้และทรงค้นพบหนทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์พระองค์ทรงเรียกสิ่งนี้ว่าอริยสัจสี่ซึ่งเป็นแผนที่นำทางที่ยังคงมีความสำคัญในโลกที่วุ่นวายในปัจจุบันในคู่มือนี้เราจะเจาะลึกคำสอนอันล้ำลึกเหล่านี้เพื่อดูว่าคำสอนเหล่านี้สามารถช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความยากลำบากในชีวิตพบกับความสงบภายในและดำเนินชีวิตด้วยความแจ่มชัดและเมตตาธรรมมากขึ้นได้อย่างไร ที่มาของอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นหลักฐานของปรัชญาพุทธศาสนาซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่สมัย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใต้ต้นโพหลังจากบำเพ็ญตบะและแสวงหาทางจิตวิญญาณมาหลายปีพระองค์ก็ทรงเข้าใจถึงต้นตอของความทุกข์ของมนุษย์และวิธีแก้ไขแทนที่จะปกปิดความเข้าใจเหล่านี้พระองค์ก็เริ่มแบ่งปันให้ผู้อื่นทราบอย่างกว้างขวาง โดยเริ่มจากที่สวนกวางในสารนาถเพื่อให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้สัมผัสกับการหลุดพ้น โดยพื้นฐานแล้วอริยสัจสี่คือคำอธิบายสั้นๆของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับสาเหตุที่เราต้องทนทุกข์และวิธีหยุดทุกข์ให้คิดว่าอริยสัจสี่เป็นเหมือนการวินิจฉัยและสั่งจ่ายยาของแพทย์โดยจะชี้แจงถึงลักษณะของปัญหาระบุสาเหตุยืนยันว่าการรักษาเป็นไปได้และสรุปแนวทางการรักษาตลอดหลายศตวรรษโครงสร้างที่เรียบง่ายนี้ได้นำพาพระภิกษุและฆราวาสจำนวนนับไม่ถ้วนไปสู่ชีวิตที่สงบสุขและมีจุดมุ่งหมายมาก่อขึ้น แม้ในยุคสมัยใหม่นี้ปัญญาของอริยสัจสี่ยังคงก้องสะท้อนอยู่เพราะไม่เพียงแต่กล่าวถึงสภาวะภายนอกเท่านั้นแต่ยังกล่าวถึงแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังความเจ็บปวดของเราด้วย ความจริงอันประเสริฐประการแรกคือความจริงแห่งความทุกข์ทุกข์ อริยสัจข้อแรกกล่าวว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดของชีวิตซึ่งไม่ได้หมายความว่าชีวิตมีแต่ความทุกข์เท่านั้นแต่หมายถึงความท้าทายต่างๆเช่นความเจ็บป่วยการแก่ชราการสูญเสียและความไม่พอใจล้วนส่งผลกระทบต่อทุกคนพระพุทธเจ้าทรงสังเกตว่าแม้แต่ประสบการณ์ที่น่ายินดีก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์เพราะประสบการณ์เหล่านั้นย่อมเปลี่ยนแปลงหรือสิ้นสุดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เราเกาะติดอยู่กับสิ่งที่เรารักและเกลียดสิ่งที่เราไม่ชอบทำให้เกิดวัฏจักรแห่งความปั่นป่วนทางอารมณ์ที่ดำเนินต่อไป สิ่งสำคัญที่ต้องทราบคือทุกข์มักแปลว่าความทุกข์แต่ยังหมายถึงความไม่พอใจได้อีกด้วยกล่าวอีกในหนึ่งแม้ว่าความต้องการพื้นฐานของเราจะได้รับการตอบสนองแล้วความรู้สึกไม่พอใจก็ยังคงอยู่ทำไมเราจึงไม่มีความสุขอย่างสมบูรณ์เมื่อเราได้รับความสะดวกสบายความสำเร็จหรือการยอมรับพระพุทธเจ้าทรงสรุปว่าต้องมีสาเหตุที่ลึกซึ้งกว่านั้นเกิดขึ้นบางสิ่งที่อยู่เหนือสถานการณ์ภายนอกเมื่อตระหนักถึงความจริงข้อนี้แล้ว เราจะเริ่มมองเข้าไปข้างในแทนที่จะโทษเหตุการณ์ภายนอกสำหรับความทุกข์ของเรา ในชีวิตประจำวันการไตร่ตรองถึงอริยสัจข้อแรกจะช่วยกระตุ้นให้เรามองเห็นประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งก็คือประสบการณ์เหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวเปลี่ยนแปลงได้และมักจะอยู่เหนือการควบคุมของเราการตระหนักรู้เช่นนี้จะไม่ทำให้เราหดหู่ใจแต่จะกระตุ้นให้เราแสวงหารูปแบบความสุขที่มั่นคงยิ่งขึ้นซึ่งไม่สั่นคลอนด้วยความผันผวนของชีวิต ความจริงอันประเสริฐข้อที่สองเหตุแห่งความทุกข์สมุทัย พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าความทุกข์แทรกซึมอยู่ในชีวิตของเรา พระองค์จึงทรงสืบหาต้นตอของความทุกข์นั้น พระองค์ทรงค้นพบว่าความทุกข์ของเรานั้นเกิดจากความอยากหรือความยึดติดเป็นหลัก ซึ่งก็คือความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีความสุขการหลีกหนีจากความเจ็บปวด และความโหยหาให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปจากที่เป็นอยู่ความปรารถนานี้ในภาษาบาลีเรียกว่าตัณหาความโหยหานี้แสดงออกในรูปแบบต่างๆ เช่น ปรารถนาให้ได้งานที่ดีกว่า ปรารถนาให้คนอื่นประสบความสำเร็จ หรือปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะหลีกหนีอารมณ์ที่ไม่สบายใจ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่า เรามีความต้องการหรือสิ่งที่จำเป็นแต่อยู่ที่ว่า เรายึดติดกับสิ่งเหล่านั้น เรามักเข้าใจผิดว่าการได้มาซึ่งสิ่งของหรือเงื่อนไขบางอย่างจะทำให้เรามีความสุขที่ยั่งยืนในที่สุด แต่เนื่องจากทุกสิ่งล้วนไม่คงอยู่การไขว่คว้าหาสิ่งของเหล่านั้น จึงนำไปสู่วัฏจักรแห่งความโล่งใจชั่วคราวที่ตามมาด้วยการปรารถนาใหม่ ลองนึกภาพว่าเหมือนกับลู่วิ่งคุณวิ่งเร็วขึ้น เพื่อไล่ตามสิ่งที่น่าปรารถนาต่อไปแต่กลับพบว่าคุณยังคงไม่พอใจอยู่เช่นเดิม การเข้าใจอริยสัจสองเผยให้เห็นว่า ทัศนคติของเรากักขังเราไว้ในทุกข์ได้อย่างไรเมื่อเราทำตามความอยาก โดยไม่ลืมหูลืมตาเราก็จะยิ่งเครียดกังวล และไม่พึงพอใจความเข้าใจนี้ไม่ได้หมายความว่า เราปฏิเสธความสุขแต่เป็นการตระหนักว่าความสุขที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกนั้นเปราะบางเสมอการปลดปล่อยตัวเองจากการควบคุมของความอยากจะเปิดประตู สู่ความพอใจที่มั่นคงและยั่งยืนยิ่งขึ้น ซึ่งจะไม่หายไปเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลง อริยสัจสามข้อสาม ความสิ้นสุดแห่งทุกข์นิโรธ หากความทุกข์เกิดจากความอยากความทุกข์ก็จะหมดไปเมื่อเราละความอยากนั้นเสียได้ ความจริงข้อนี้คืออริยสัจสามซึ่งเป็นคำมั่นสัญญาของพระพุทธเจ้าว่าการหลุดพ้น นิพพาน เป็นสิ่งที่เป็นไปได้คำตอบคือความกลัวที่ฝังรากลึกที่ผู้คนจำนวนมากมีว่าชีวิตจะต้องเต็มไปด้วยความไม่สบายใจอยู่เสมอโดยพื้นฐานแล้ว หากเราสามารถขจัดสาเหตุของความไม่พอใจได้ความสงบสุขก็จะไม่ใช่เพียงความหวังที่อยู่ห่างไกลแต่เป็นความจริงที่บรรลุได้ นิโรธ ความดับ ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะหลุดพ้นจากความท้าทาย แต่หมายความว่าเราไม่เป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป เราเรียนรู้ที่จะสัมผัสทั้งความสุขและความเศร้าโศกโดยไม่ต้องยึดติดหรือรังเกียจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในพระพุทธเจ้าทรงอธิบายสถานะนี้ว่าเป็นอิสรภาพทางจิตใจที่ไม่สั่นคลอน ซึ่งเราจะมองเห็นโลกได้อย่างชัดเจนโดยไม่หลงอยู่ในความปรารถนาหรือความกลัว สำหรับผู้อ่านยุคใหม่ อริยสัจสามนั้นเป็นทั้งความสบายใจ และแรงบันดาลใจ อริยสัจสามบอกเราว่าไม่ว่าเราจะมีนิสัยเครียดหรือไม่พอใจมากเพียงใดการเปลี่ยนแปลงก็ยังคงเกิดขึ้นได้แม้แต่ก้าวเล็กๆ เช่น การฝึกสติการปรับปรุงเจตนาหรือการเรียนรู้ความเมตตาก็สามารถเริ่มกัดกร่อนรูปแบบความคิดที่คอยผูกมัดเราไว้ได้ทุกช่วงเวลาที่ใช้ไปกับการตระหนักรู้ด้วยสติหรือการกระทำอันดีจะช่วยปลูกฝังเงื่อนไขสำหรับความสงบที่ยั่งยืน ความจริงอันประเสริฐประการที่สี่หนทางสู่การหลุดพ้น มกกะ ในที่สุดอริยสัจสี่ได้นำเสนอมรรคมีองค์แปดซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเปรียบเสมือนใบสั่งยาหรือวิธีการในการยุติความทุกข์ซึ่งประกอบด้วยความเห็นที่ถูกต้องเจตนาที่ถูกต้องวาจาที่ถูกต้องการกระทำที่ถูกต้องการเลี้ยงชีพที่ถูกก่อต้องความเพียรที่ถูกต้องความระลึกที่ถูกต้องและสมาธิที่ถูกต้องเส้นทางนี้กำหนดแนวทางการฝึกฝนทางจริยธรรมจิตใจและความรู้ความเข้าใจที่ปลดปล่อยเราจากการครอบงำของความอยากโดยพื้นฐานแล้วมรรคมีองค์แปด เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่ครอบคลุมซึ่งครอบคลุมถึงวิธีที่เราคิดพูดและกระทำในโลกนี้ ความถูกต้องในมรรคมีองค์แปดแต่ละประการบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลหลีกเลี่ยงความสุดโต่ง และให้แน่ใจว่า เราสอดคล้องกับค่านิยมหลักของพระพุทธเจ้าซึ่งได้แก่ความเมตตาความเข้าใจและการไม่ทำร้ายผู้อื่นตัวอย่างเช่นการดำรงชีวิตที่ถูกต้องหมายถึงการหาเลี้ยงชีพด้วยวิธีที่ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำร้ายผู้อื่นในขณะที่การมีสติสัมปชัญญะที่ถูกต้องหมายถึงการดำรงชีวิตในปัจจุบันแทนที่จะจมอยู่กับความเสียใจในอดีต หรือความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต สิ่งที่ทำให้เส้นทางนี้ทรงพลังมากคือความสามารถในการปฏิบัติได้จริงคุณสามารถนำไปใช้ได้ไม่ว่าคุณจะกำลังนั่งสมาธิหรือกำลังซื้อของไม่ว่าคุณจะเป็นพระภิกษุหรือพนักงานออฟฟิศพระพุทธเจ้าไม่เคยตั้งใจให้คำสอนของพระองค์เป็นปรัชญาที่เป็นนามธรรมแต่พระองค์มุ่งหมายให้คำสอนเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อลดความทุกข์ในทุกด้านของชีวิตการปฏิบัติตามเส้นทางนี้ไม่ได้รับประกันการเปลี่ยนแปลงในทันทีแต่จะทำให้คุณก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความสงบสุขความแจ่มชัดและคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ขึ้น การนำอริยสัจสี่มาใช้ในชีวิตสมัยใหม่ ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาจแตกต่างอย่างมากจากอินเดียโบราณแต่การต่อสู้ทางจิตใจและอารมณ์ยังคงคล้ายคลึงกันอย่างน่าทึ่งนั่นคือความเครียดความเหนื่อยล้าความขัดแย้งระหว่างบุคคลและความรู้สึกว่ามีบางสิ่งขาดหายไปอริยสัจสี่ทำหน้าที่เป็นกรอบแนวคิดเหนือกาลเวลาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่ต้นตอขั้นแรก ให้รู้จักความทุกข์โดยระบุสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากการทำงานหรือความตึงเครียดในความสัมพันธ์โดยไม่ปฏิเสธ หรือตำหนิจากนั้นระบุความปรารถนาโดยถามตัวเองว่าคุณกำลังยึดติดอยู่กับอะไรเช่นการยอมรับการควบคุมทรัพย์สินและสังเกตว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นอย่างไรขั้นต่อไปให้เชื่อในความโล่งใจโดยจำไว้ว่าความสงบจะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณปล่อยวางความคาดหวังที่เข้มงวดและเรียนรู้ที่จะก้าวเดินในชีวิตด้วยความเปิดกว้างสุดท้ายฝึกฝนเส้นทางนี้โดยค่อยๆผสานรวมวินัยทางศีลธรรมการมีสติและความพยายามที่มุ่งมั่นคุณอาจเริ่มต้นด้วยการทำสมาธิในตอนเช้าสั้นๆหรือไตร่ตรองว่าจะจัดวางงานของคุณให้สอดคล้องกับค่านิยมแห่งความเมตตาได้อย่างไรแม้แต่ก้าวเล็กๆก็สามารถให้ประโยชน์ที่น่าแปลกใจได้ตัวอย่าง หางเช่นการฝึกสติเป็นประจำทุกวันสามารถช่วยให้คุณจับความคิดเชิงลบได้ก่อนที่ความคิดเหล่านั้นจะลุกลามไปในทางลบ ในขณะที่การปรับวิถีชีวิตของคุณให้สอดคล้องกับแนวทางที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายจะช่วยลดความเครียดในความสัมพันธ์และสร้างความปรารถนาดีเมื่อเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สามารถส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในวิธีที่คุณสัมผัสกับความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน ความเข้าใจผิดทั่วไปเกี่ยวกับความทุกข์และความเป็นอิสระ บางคนกังวลว่าการยอมรับความทุกข์หมายถึงการกลายเป็นคนคิดลบ หรือการละทิ้งความยึดติดหมายถึงการละทิ้งความสุขคำสอนของพระพุทธเจ้า ช่วยชี้แจงความเข้าใจผิดเหล่านี้การรับรู้ความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าต้องจมอยู่กับความทุกข์แต่เป็นการมองเห็นความท้าทายอย่างตรงไปตรงมา เพื่อที่คุณจะได้รับมือกับมันได้อย่างชาญฉลาดการปล่อยวางความอยากไม่ได้ฆ่าความสุขของคุณแต่มันสร้างพื้นที่ให้กับความสุขที่แท้จริง และบริสุทธิ์ที่ไม่หายไปเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป ความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นทางนี้ต้องการความเคร่งครัดในศีลธรรมในความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำแนวทางสายกลางโดยหลีกเลี่ยงทั้งการตามใจตนเอง และการลงโทษตนเองเป้าหมายยอคือความสมดุล และวิจารณญาณไม่ใช่ความสุดโต่งคุณมีอิสระที่จะเพลิดเพลินกับความสุขในชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหารดีๆงานศิลปะ หรือมิตรภาพโดยไม่ต้องยึดติดกับสิ่งเหล่านี้เป็นแหล่งที่มาของตัวตน หรือความสมหวังเมื่อคุณเข้าใจว่าความเป็นอยู่ที่ดีของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียวคุณก็จะได้รับความพึงพอใจที่ยั่งยืนตลอดช่วงคืน น้นน้นลงลงของชีวิต อำนาจแท้จริงของอริยสัจสี่ นอกเหนือไปจากเทววิทยาหรือปรัชญาแล้ว อริยสัจสี่ยังทำหน้าที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอีกด้วยอริยสัจสี่เป็นหนทางในการตีความเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความเครียดปฏิกิริยาทางอารมณ์ และการตัดสินใจในชีวิตแต่ละครั้งใหม่ ผ่านมุมมองของการตระหนักรู้และความเมตตาตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ทั้งพระภิกษุและฆราวาสต่างก็ใช้ความจริงเหล่านี้เพื่อเปลี่ยนทัศนคติของตนเอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่สิ่งตกค้างที่ล้าสมัย แต่เป็นแนวทางที่สำคัญและเน้นที่มนุษย์เป็นศูนย์กลางในการค้นหาความสมบูรณ์ เมื่อเราเห็นว่าความทุกข์นั้นเกิดขึ้นทั่วไป เราก็จะเมตตาต่อตนเอง และผู้อื่นมากขึ้น ไม่มีใครรอดพ้นจากความทุกข์ได้เราเข้าใจว่าการยึดติดจะทำให้เกิดความไม่พอใจ ดังนั้นเราจึงมีความยืดหยุ่นและเปิดใจมากขึ้น การตระหนักว่าอิสรภาพนั้นเป็นไปได้ทำให้เรามีความหวังและทิศทางที่ชัดเจนสำหรับการปรับปรุงตนเองในที่สุดมรรคมีองค์แปด จะนำทางเราในแต่ละวันโดยเตือนเราว่าการเลือกแต่ละครั้งมีความสำคัญบนเส้นทางสู่การหลุดพ้นในแง่หนึ่ง อริยสัจสี่ประการจะมอบอำนาจให้คุณเป็นผู้รักษาตนเอง วินิจฉัยและรักษาต้นตอของความเจ็บปวดทางอารมณ์ และจิตวิญญาณของคุณ แก่นแท้ของอริยสัจสี่ประการแสดงให้เห็นว่าความทุกข์ไม่ถาวร และหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเรายอมรับสาเหตุของความทุกข์ และเดินตามแนวทางเพื่อปลดปล่อยความทุกข์นั้น เราก็จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในวิธีที่เราใช้ชีวิต และเชื่อมโยงกับผู้อื่น ส่วนใดของปัญญาข้อนี้ที่พูดกับคุณมากที่สุดในตอนนี้แบ่งปันความคิดขององค์คุณในช่องแสดงความคิดเห็นและ หากคุณกระตือรื้นที่จะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าและขั้นตอนปฏิบัติเพื่อความสงบภายในโปรดกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูลทาง YouTube ของเรา Monk Mindset ขอให้เส้นทางของคุณเป็นเส้นทางแห่งความเข้าใจและอิสรภาพที่เติบโต